หน่วยเท่าไหร่มังโมนี่หน่วยสิบพันบ่บ่ <laughs> เรียกว่าหน่วยสิบพัน <laughs> ฝั่งในหนาแน่นแออัดขนาดสาลีดิบสาลีต้มก็มีเนาะสองโลหกสิบห้าพันกีบปลาโดบ่
ฮะ
ปลาโดบ่
ปลาสวายบ่ปลาอย่างแหละเขาเอิ้นปลาเออปลาหนูแม่นแหละ
ซาลาเปาฮะสิบพันมาก้อนหนึ่งสบายดีพี่น้องหมดสู่คู่สู่คนเนาะตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่บ้านกกต้องทำลายเนาะคลิปนี้สิพาพี่น้องเราไปเลาะไปเที่ยวตลาดนัดบ้านส้อมเมืองเซบังไฟแขวงคำม่วนเนาะมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ วันที่สิบหกกุมภาพันธ์พี่น้องอยู่ทางบ้านส้อมมีตลาดนัดได้อาทิตย์หนึ่งมีเท่านึงเนาะเขตบ้านกกต้องบ้านทำลายบ้านส้อมแข้งแฝเนาะมื้อนี้อากาศกลับมาหนาวอีกคือเก่าพี่น้องหลังจากเมื่อวานนี้อากาศร้อนตอนนี้ตะเวนขึ้นแล้วพี่น้องบ่ฮู้ว่าตลาดสิวายแล้วหรือบ่เนาะบ่าวสอนตื่นสายในมื้อนี้อากาศมันหนาวนอนเพลินเนาะเป็นตลาดนัดประจำบ้านได้พี่น้องอาหารการกินหลายพอสมควรเนาะตามที่บ่าวสอนเคยมาเลาะมาเที่ยวผ่านมาโอเคเนาะพี่น้องครับไปติดตามเบิ่งบรรยากาศตลาดนัดบ้านส้อมนำกันเนาะบริเวณตลาดแล้วโอ้คนยังหลายอยู่พี่น้องเอ้ยอากาศมันหนาวนะเพิ่นมาเที่ยวตลาดมาเลาะมาจับจ่ายซื้อขายซาเนาะอย่างเนาะคนหลายได้มื้อนี้พี่น้องตลาดนัดบ้านส้อมเนาะ หน่วยเท่าไหร่มังโมนี่หน่วยสิบพันบ่บ่ <laughs> เรียกว่าหน่วยสิบพัน <laughs> อ๋อหยอกว่าหยอกมังโมบ้านใดโอ้บ่แม่นแถวเฮาเนาะอืมเขาเรียกว่าหน่วยสิบพันซั่นเนาะหยอกซื่อเด้อเอาหยอกซื่อเครื่องใช้ในครัวเรือนเนาะถ้วยบวงจานชามมีหมดคนหลายมื้อนี้พี่น้องบ่ได้มาเลาะโดนแล้วตลาดนัดบ้านส้อมเสื้อผ้าเครื่องนุ่งก็มีฝั่งในหนาแน่นแออัดขนาด
เห็นคืนนี้ไม่ได้เลือกเครื่องเห็นคืนนี้โอ้มาเมื่อไหร่ดีวะมาเมื่อไหร่ จ้าเอาหม้อให้ใช้เบ้
อ่าทุกคนหลายพี่น้องคนหลายมันโห
โอ้ยไปหาซื้อจ้ามไข่ให้เพิ่น บาทนั่นน่ะเพิ่งให้ดอก ออกมาแล้วมันหยาดเอาแต่รถ
ขอบใจเนาะโอ้สบายดีไอ้เอ้ย
สบายดีสบายดีมาก่อนหนึ่งก่อนหนึ่งบ่ได้มาโดนละ
เออบ่ได้เห็นดนน่ะจังวะ
พาไปเลาะงานทาส
โอ้
ไปเที่ยวบุญอยู่บ่
ไปไปอยู่ไอ้ไปอยู่
ธาตุพนมก็ได้ไปบ่
ป่าบนมบ่ได้ไปปีหน้าก่อน
สิบพันกีบต้มหมูแซ่บ
คนหลายเนาะมื้อนี้เนาะ
หลายหลาย
อ๋อตลาดนัดบ้านส้อมนี่คักเด้อ
แป๊บนึงเด้อเด้อ
โอ้ย
เปลี่ยนเงินให้ก่อนหานี่
เอาหยังมาขายก็ได้ขายคนหลายมักเผ็ดมักเขือมักเล่นไข่ก็มีเนาะ สิ้นหมูสิ้นเป็ดสิ้นไก่มีหมด อืมโอ้สิหมดแล้วเนาะผักเนาะ อ๋อได้ขายดีขนาด สิหมดแล้ว
ขายดีจน
โดย
แปดแล้วนี่
คนหลายแล้วมื้อนี้เนาะโดยโดยโดยมันๆสาลีดิบสาลีต้มก็มีเนาะ สองโลสิบห้าพันกีบ ปิ้งเป็ดปิ้งไก่ลูกชิ้นก็มี ไปร้านขายชิ้นหมู เสื้อผ้าเครื่องนุ่งก็มีเนาะเสื้อหมูเด้ง อาหารทะเลก็มีเนาะปลาทอกปลาทู ตับไตมีหมด โอ้คิดว่าสิบ่ทันคนทันเสยมาเนี่ยพี่น้อง ไข่ลูกไข่นึ่ง ไม้จะพันนี่ สามหน่วยสิบพัน อ่ะไม้หนึ่ง
เอาสองอันก็พอไปหลาย สามไม้สิบ แซ่บเจียบลูก บ่ใส่ดอก
อ้าว
ใจ
เออ พืชผักก็มีเนาะพ่อค้าแม่ค้าก็มาจากหลายบ่อนเลย มาจากหนองบกก็มีมาจากท่าแขกก็มีนะ ผักสลัดงามขนาด หมกแตงพี่สังคือลายครับสบัดนี้ เอาจับเบิ่งนี่เด้อ
จับมึงรถ
หมกแตงเขาเฮ็ดน้ำหวานนั่นหรอวะ หมกแตงลาย
มะเขือนี่ขายได้จ้า
ในร้านขายลาบ
ปลาหนูปลานี่เนาะแม่น
ร้านขายลาบขายสิหมดละ
ปลาก็ได้มองนครนะวะ
ปลาโดบ่ ปลาโดบ่
ปลาสวายบอกปลาอย่างแหละเขาเอิ้นปลาเออปลาหนูแม่นแหละ ปลาคลองเขาได้มอง
มันปลายางบ่
เออแม่นแหละนั่นแหละปลาย่างบ้านเฮานี่แหละ
โดยโดยโดย ปลายาง เอายังมาขายก็ได้ขายตลาดนัดบ้านส้อมเนี่ยคึกคืนเนาะ
เอายางเอายังจับเอาเลยจับเอาเลยได้ไหมคะฮานี้จับ
จะเอาเลยบ่
จับเอาเราเงินมาจ่าย
บ่ เออจะเอาเลยเอาเลยได้นี่ ข้าวผัด
โอเคโอเคได้ได้
เท่าไรเอ้ยเท่าไร เท่าไรข้าวผัดอ่ะ
สิบพันสิบพัน
อ่ะ
มาทอนกันได้มัน
ได้ ข้าวผัดข้าวจี่ปาเต้ซาลาเปาขนม ก้อนเท่าไรน้องล่า ซาลาเปาฮะ สิบพันมาก้อนหนึ่ง
คนมันบ่ คน
ของค่อยนี่
เฮ็ดเองบ่ ของกินหลายอะไรเนี่ยสาลีต้มพืชผัก ผักกาดผักสลัดผักหอม รถพี่น้องเฮาเพิ่นมาเลาะตลาดเนาะหลายขนาดเนาะ ร้านขายซินโม มาจากหลายบ้านนะพี่น้องเฮามาเลาะเนี่ยจากแกงเปทาข้อกกตองทำลายบ้านส้อม บ้านป่งแล้วก็บ้านอื่นอีก หวดหนึ่งเข้า ฟอยปาดก็มีเนี่ย
จะลี่นี่ส่งเท่าไหร่นะ
สาลีถุงสาวพัน <laughs>
เอาไปนามันติดผัก
แตงโมหน่วยสิบพันกีบ อ่านขายเคบก็มี คนยังหลายอยู่พี่น้อง เป็นตะม่วนเนาะคึกคืน พ่อค้าแม่ค้าก็ได้ขายเครื่องของดี อันนี้เป็นรถของพี่น้องเพิ่นมาตลาดด้วยเนี่ย นี่คือวิถีชนบท คักไปอีกแบบนึงพี่น้องเอ้ย อาทิตย์หนึ่งเพิ่นก็จะมาจับจ่ายซื้อขายเทื่อหนึ่งประมาณนี้เนาะ ก็เขตนี้เป็นเขตจุดสุม เป็นเขตบ้านใหญ่เนาะ เพิ่นก็สิมาเฮ็ดตลาดใส่เขตบ้านใหญ่ล่ะพี่น้องที่อยู่เขต บ้านบ้านน้อยเนาะบ้าน ที่อยู่ซอกลีกก็สิมาจับจ่ายซื้อขายเนาะ หากสิเข้าไปในเมืองก็มันไกลพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเนาะ นี่ก็แม่นคลิปภาพบรรยากาศตลาดนัดบ้านส้อมพี่น้องตลาดนัดชนบทลาว ทางเมืองเซบั้งไฟแขวงคำม่วนวันนี้บ่าวสอนมาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเฮา ได้เบิ่งได้ชมกันขอขอบใจเด้อเนาะทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ให้กำลังใจบ่าวสอนเนาะ หมอนี้ขอปิดคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่ สบายดี